เช็คสัญญาณเช็คเสียงเช็คทุกอย่างให้น้องด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยังมีคนขอมาอยู่แต่ว่าสวัสดีแล้ว สวัสดีค่ะ เปิดไมค์ละบอ ไอโจมาบอ
มาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่งครับ
อย่าลืมปิดไมค์นะจ๊ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ
ครับผม
สวัสดีปีใหม่นะคะ 2564 นะคะ
ท่านครับท่าน
เดี๋ยวรอพี่โจ้แป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวบัญชีมันกำลังประสานงานไปครับ เดี๋ยวไงผมโทรหาด้วยพอดีผมไลฟ์สดอยู่ ครับ
สำหรับท่านผู้ชมนะคะที่เพิ่งเข้ามานะคะ ถ้าเกิดว่าสัญญาณเสียงหรือภาพไม่ชัดเจนแจ้งได้เลยนะคะ <laughs> ไม่ค่อยสบายนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอพระเอกของเราสักครู่นะคะมาแล้ว วันนี้อยู่กับเรานะคะที่ โรงซ่อมนะคะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะของการทำงาน FC ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านเลยนะคะ มาแล้ว สวัสดีอย่างเป็นทางการ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ปีนี้ปีงัว
มัน
งัวน้อย
ปีอะไรนะ
ปีงัว
ทำไมเธอพูดว่าปีงัว
ปีงัวแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ
ปีวัวทอง
พี่ออดดี้นะคะ ลูกค้าขนม VIP ของเรานะคะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ พี่ออดดี้ถามว่าเป็นโควิดหรือเปล่า เป็นโควิดหรือเปล่า <laughs> หนูน่ากลัวกว่าโควิดอีกค่ะ สวัสดีค่ะพี่ณสุรินทร์นะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีอีกครั้ง สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ โรงซ่อมของเรานะคะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะของการเริ่มทำงานในปี 2564 นะคะ ตัดผมแล้ว เย้ เพราะ <laughs> ตัดผมนะคะเผื่อต้อนรับอะไรใหม่ๆนะคะเผื่อจะมีอะไรใหม่ๆเผื่อจะมีแฟนกับเขาบ้างนะคะเลยตัดผมดู <laughs> ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ เพราะมีน้ำมูกนะคะ มีน้ำมูก <laughs> ปีใหม่ไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ เอามาละบอมาละบอมาแม่ สวัสดีปีใหม่นะจ๊ะ คนสวยกับพี่สุดหล่อสวัสดีปีใหม่ค่ะ เดี๋ยวอันนี้เราจะไปอัพลงที่ YouTube ด้วยนะคะเผื่อท่านผู้ชมใน YouTube งงว่าเอิร์ธคุยกับใครคุยกับแม่ซื้อหรือเปล่านะคะ อันนี้เราไลฟ์สดนะคะ หลังจากทำการไลฟ์สดใน Facebook เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำการบันทึกวิดีโอนะคะ ไปลงที่ YouTube นะคะ ด้วยนะคะ ปีใหม่ไปเที่ยวไหนมาคะ เปิดไมค์หรือยัง
ยุ ไปแล้วครับ
เปิดแล้วนะ
ปีใหม่กลับบ้านครับ
กลับอยู่บ้าน
กลับบ้านครับ
ที่ไหนคะ
กลับบ้านที่กรุงเทพครับ
สวัสดีครับเสี่ยโจ้อาจารย์
สวัสดีครับ
วันนี้
ครับผมวันนี้
ทำไมวันนี้ดูพนักงานดูน้อยๆมาทำงานครบหรือเปล่า
ครบครับก็ขาดหนึ่งคนนะครับขาดน้องโจ้กับน้องเอิร์ธครับ
สวัสดีค่ะพี่หน่อย พี่หน่อยบอกว่าดี จ้าตอนบ่ายๆโอ้ย
สวัสดีครับพี่หน่อย นะครับวันนี้ก็ จะพาพี่ๆน้องๆนะครับมาอัปเดตนะครับงานที่ค้างตั้งแต่พี่กายบนพี่น้อง
ใช่ค่ะแต่ปีที่แล้ว
ซ่อมรถเป็นปีบอแล้วพี่น้องคิดเบิ้งครับ
<laughs> นะคะ
นะครับก็ วันนี้ก็จะที่เราเหลือบล็อก ที่ว่ายังค้างอยู่ก็จะมี
แป๊บนึงหนูกลับกล้องก่อน
แคท 312D นะครับคันนี้ก็จะเดินทางไปที่ ขอนแก่นนะครับของพี่ ของคุณพี่ มานิดนะครับ
ไหนโซ่ดูมีโพยได้บางหนึ่งเห็นโซ่ดู พอแมนโซ่กระดาษอันบางหนึ่งดู
เดี๋ยวขออนุญาตรับโทรศัพท์ก่อนเด้อ
โอเคโอเคเดี๋ยวหนูพาไปดูนะคะ
อ๋อพระเจ้าว่างแล้ว
อันนี้ก็ อ๋อเหรอ
ครับ
เอาไปพี่โจพาท่านผู้ชมไปดู <laughs>
นะครับอันนี้ของพี่คุณพี่มานิดนะครับ
ค่ะ
อันนี้จะเดินทางไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับก็ อุปกรณ์แตกต่างนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือซีลกระบอกนะครับซีลกระบอกนี้สั่งอยู่นะครับวันนี้ก็น่าจะมานะครับเพราะว่า ร้านอะไรเขาหยุดพี่น้อง เขาหยุดนะครับเขาเปิดงานวันนี้นะครับก็ทุกอย่างเสร็จสรรพนะครับระบบแอร์ฟิล์มนะครับทีมช่างก็เก็บแล้ว นะครับแล้วก็ ช่วงล่างนะครับเราก็เสริมเรียบร้อย นะครับช่วงล่างนี้เสริมเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันก็เสร็จเรียบร้อย นะครับอันนี้ก็เหลือประกอบนะครับนี่พี่น้อง นะครับเราดูแลทุกอย่างนะครับนี่สปริงครับ ถ้าเรารื้อออกมานะครับว่าสปริงมันหัก หรืออะไรครับเราก็ทำการอัดให้ใหม่เลยนะครับอันนี้คือสปริงอัดให้ใหม่นะครับผมแล้วก็ต้องทำการเปลี่ยนซีลนะครับซีลก็ต้องทำการเปลี่ยนให้ นะครับอันนี้สำหรับ เจ้าแคท 312D นะครับเห็นไหมครับพวกบูชต่างๆเราก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับบูช ถ้าตัวนี้หลวมเราก็เปลี่ยนแต่ถ้าตัวไหนยังดีก็ต้องใช้ของเดิมนะครับเพราะว่าของแท้จะทนกว่า นะครับแล้วก็ซีลกระบอกนะครับตัวไหนที่มีอะไรเราก็เปลี่ยนรอไปแล้วครับก็เหลือกระบอกยกครับ เหลือกระบอกยก2ตัวนะครับ ฟิล์มก็ติดแล้วนะครับช่างเล็กติดเรียบร้อยแล้วนะครับฟิล์ม นี่ครับติดฟิล์มเสร็จแล้วก็ ต่อไปก็จะต้องล้างทำความสะอาดครับเพราะว่าแอร์นี้ทีมช่างล้างเสร็จแล้วเหลือประกอบครับพอดีช่างประกอบยังไม่มานะครับพอดีช่างแต้ม ครับลาไปแต่งงาน1วันโอ้ยบอแมนครับบอแมนไปธุระ1วันนะครับ
อุ๊ยอุ๊ย <laughs>
บอแมน ช่างแต้มโอ้ย
พี่โซหนูอยากแต่งเหมือนเขาบ้างอ่ะ
ช่างเขา หาหลานเขยให้อ้ายเพิ่นพอกันน้อง
อยากมีคนมาผูกแขนเนี่ย
ฮะ
ขอยอยากได้เงินผูกแขนน้ำเจ้าน่ะ
บอต้องห่วงถ้าหลานอ้ายแต่งงานนะ อ้ายให้เลยหมูหน่อยตัวหนึ่ง
โอ้ย
เราสองล่าง
โอ้ยสมันหลายสมันไทยหลาย
ให้เราไปเลยสองล่างครับหมูหน่อยตัวหนึ่งหมูหน่อยนี่
ขอบคุณค่ะ
60 โลดิหมูน้อย
เดี๋ยวขอยไปเลี้ยงต่อ
ครับอันนี้เดี๋ยวช่างเขากำลัง
อันนี้
เป่าอยู่อันนี้เดี๋ยวเราให้ ช่างเขาเป่าก่อนนะครับเสียงดังเนี่ยเราค่อยมาเรามาดู120รุ่น6 EO นะครับ 120รุ่น6 EO ของคุณพี่
ค่ะ
สมศักดิ์นะครับปลายทางจังหวัด
ได้บ้างเรื่องนี้
ชัยภูมิ
นี่นะคะ เขาจะไปรถคันไหนเขาจะมีปี้นะคะ มีปี้น้อย พี่เขาบอกว่า <laughs> นี่เห็นไหม จะไปรถคันไหนเขาจะมีปีหน่อยนะคะ รถคันไหนลูกค้าคนไหน พี่อภิชาบอกว่า ว่าวหลายภาษาเข้าใจง่าย เอางง <laughs> สรุปเข้าใจง่ายหรือเข้าใจยากหลายภาษา
นะครับตัวนี้
FC เกาหลีครับ สวัสดีค่ะ
พี่เขาบอกว่าอย่าเว้าหลายภาษาเข้าใจยากเป็นสิมาแน่มาจาก
อ๋อ แต่พี่เขาพิมพ์มาผิดเนาะ
อ่ะ นะครับอันนี้โอ้ยเราเพิ่งจะกลับมาจากอุบลไอ้ต้อยฮะเราจะพูดภาษาอุบลนะฮะ
เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่บางนาแล้วเราต้องพูดกลางเด้อ
อ๋ออยู่บางนาแล้วบอก อ๋ออันนี้เราต้องพูดภาษาอุบลหรือว่าต้องพูดภาษาบางนา
ภาษาบางนา เดี๋ยวท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจไง
อ๋อ
เอาภาษากลางก่อน
แปะน้ำเด้อแปะน้ำเด้อ แปะน้ำเด้อ
ได้
นะครับคันนี้เป็น120รุ่น6 EO นะครับ
ค่ะ
เอาแปะที่ล่ะ
อันนี้เป็นรอยเศร้านะคะ รอยเศร้ารุ่น 6 EO ด้วยค่ะ
นะครับอันนี้เรามาดูระบบการ ที่เราตกแต่งเรียบร้อยนะครับก็จะมีเปลี่ยนซีลนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับซีลกระบอกนี้ต้องเปลี่ยนทุกกระบอกนะครับ แล้วก็รูสลักนะครับที่ขวานนี่ก็คือที่เป็นรอยไหม้นี่ก็คือรอยที่เราคว้านนะครับผม
ครับ
เราขวานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนสลักให้ท่านนะครับแล้วก็บูท ก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนสลักแล้วก็ต้องเปลี่ยนบูทนะครับส่วนซีลกระบอก นะครับอันนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือร่องรอยของการคว้านนะครับ เราจะคว้านรูให้ท่านใหม่สลักนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับเคลียร์ให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับแล้วก็สลัก นะครับก็สลักทุกจุดนะครับก็เคลียร์ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับนี่สลักโคนบูมก็เปลี่ยนให้ สลักโคนบูมเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับถังโซล่านะครับถังโซล่านี่ก็ล้างให้เสร็จสรรพ นะครับอุปกรณ์ภายในต่างๆอันนี้ เสร็จเรียบร้อยครับเหลือเติมน้ำมันไฮดรอลิกน้ำมันไฮดรอลิกนี่ยังไม่ได้เติมนะครับ ไฮดรอลิกนี่ยังไม่ได้เติมนะครับทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูทางฝั่งของ ทางด้านของหัวเก๋งนะครับ นี่นะครับ arm นะครับ arm ก็ กำลังจะล้างนะครับผม
สวัสดีปีใหม่ค่ะ พี่นอตโตะจัง พี่ธนากรนะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ หน้าอาร์มใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เราเสริมหน้า arm ให้นะครับนี่เสริมเพื่อความแข็งแรงครับเวลาเราขุดที่หินแห่ นะครับหรือว่าภาษา ไทยเขาเรียกว่าลูกรังนะฮะอันนี้ก็คือเราต้องเสริมให้หน้าเสร็จสรรพเรียบร้อยตัวนี้มีระบบรายหัวเจาะมาครับก็จะมีแท่น นะครับสำหรับใส่ระบบรายหัวเจาะนะครับ ส่วนทางด้านของ อุปกรณ์ตกแต่งนะครับก็กำลังเริ่มประกอบนะครับ นะครับนี่นะครับเราก็ต้องล้างสะอาดสะอ้านแบบนี้
โอ้ย ขออภัยค่ะ
ครับล้างให้นะครับอุปกรณ์ต่างๆแอร์ได้กระทำเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเหลือล้างทำความสะอาดพวก control ต่างๆนะครับที่มีรอยของฝุ่นนะครับรั่วซึมต่างๆก็ต้องทำการตรวจ test ให้ใหม่ นะครับตัวนี้ ก็จะเหลือเชื่อมนะครับตัวนี้เราตั้งแล้วนะครับก็จะเหลือ ตู้เชื่อม CO2 นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ครับผมท่านพี่ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับเดี๋ยวผมโทรหาเด้อสัก 5 นาที
โอ้ยสายใหม่แต่ละมือสายใหม่
ครับพอดีผมไลฟ์สดอยู่ครับผม ได้ครับ นะครับก็เหลือ ตัวนี้นะครับ
อันไหนคะ
นี่เหลือเชื่อม นะครับ
ค่ะ
เหลือเชื่อมเสร็จสรรพเรียบร้อยก็วันนี้น่า คู่นี้ก็น่าจะเริ่มประกอบนะครับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากหม้อน้ำล้างแล้วครับระบบไส้กรองต่างๆระบบน้ำมันนี้เปลี่ยนถ่ายแล้วนะครับร่องรอย ก็ ตัวนี้ก็เหลืออีกไม่กี่วันนะครับเพราะว่าเรานัดส่งลูกค้าวันที่ นี่อะไรเธอคันนี้เธอขาย
อ๋อที่ไปชัยภูมิใช่ไหมพี่เขาบอกว่าเป็นช่วงหลังวันที่10ไปแล้วนะคะ
ใช่แล้วจ้ะ อ๋อครับยัง หลังวันที่10ยังมีเวลาครับเพราะวันนี้วันที่4 นะครับวันนี้ยังพอมีเวลา
ค่ะ อันนี้พี่สุนทรบอกว่าสวัสดีปีใหม่ครับอุ้ย
สวัสดีปีใหม่ครับ
ไอโจเออน้ำลายแตก <laughs>
<coughs>
เอาน้ำลายแตก
เอาพี่น้องมา
เอาสแมนเฮดบาปหอยเด้อ
ว่าแซมนะน้อง เติร์ด
สร้าง โย นี่นะคะเป็น120
นะครับเดี๋ยวเรามาดูแผนกสีมั่ง
EO ค่ะ
รอให้เขา
เดี๋ยวเอา Wi-Fi ให้มันถึงเด้อ
ว่าย นะครับคันนี้ของพี่เอกพงศ์อุ้ยอ้ายนะครับคันนี้ก็เสร็จแล้วทุกอย่างครับเหลือแต่เกิบนะครับสั่งเกิบอยู่เกิบยังไม่มา
นะคะ
นะครับเนื่องจากว่า ใบแท็ก60 เซนของเราหมดนะครับอันนี้ก็กำลังทำการสั่งอยู่
อันนี้เป็นมาร์คไฟใช่ไหม
อันนี้เป็นมาร์คไฟซูเปอร์ครับอันนี้ก็เสร็จสับทุกอย่างเสร็จแล้วเหลือแต่แผ่นพี่น้องถ้าบานเท่ากับเหลือแต่เกิบ
อย่าไปไกลสัญญาณไม่ดี
โอ้ใช่
Wi-Fi ไม่ถึง
โอ้เราลืมไปแล้วนึกว่าไอ้ทายไอ้
ห่วย ไม่ได้ถ่ายวิดีโอได้นี่ไลฟ์สดได้นี่
โอเคครับเรามาดู128 US นะครับตัวนี้
ZX มีมาบอกครับ
ฮะ
ZX มีมาบอก
ZX จะมีมาอยู่ครับเอา
อ๋อคือมืดแท้
ถ้วยเหล็กไปใส่สำคัญ
คือมืดแท้ เดี๋ยวหาแสงก่อน
นะครับต่อไปก็จะเป็น
มันทำไมมืด
TC 128ไอ้138 US -8 นะครับคันนี้จะเดินทางไปที่ราชบุรีนะครับคันนี้ของพี่ นัทนันนะครับนี่ อันนี้เพิ่งจะรื้อเมื่อเช้านะครับ นี่ก็กำลังถอด แผ่นยางออกให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ทำสีนะครับแต่เราก็ต้องทำการ
เก็บ
เปลี่ยนให้เอาพี่เอาพี่เอา อาจารย์เด่นมาตามแล้ว เอาพี่เอา นะครับนี่เวลาถอดออกมาครับนี่สวยเลยครับ นี่สำหรับ130 US -8 ครับนี่ สวยๆครับ ดูเฟรมครับดูเฟรม เอาพี่เอาพี่เอา มันน้ำรถเรามาได้เนี่ย มันน้ำรถเรามาได้เนี่ย
ราคาเท่าไหร่
คันนี้ขายไป1 ล้าน 1 ล้าน 1 ล้านอะไรล้านนิดหน่อยนะครับ
ร้อยเท่าไหร่นะอันเนี้ย
อันนี้138 US 8ครับ
อ๋อประมาณ1.5 ล้าน
น่าจะประมาณ1.5 ล้าน 1.6 ล้านนี้ครับนี่ดูเฟรมพี่น้อง นะครับใหม่ๆนะครับนี่ นะครับใหม่ๆเลยนะครับยางเหลืองอ๋อยอยู่ นะครับ แล้วก็นี่ครับดูระบบนี่ครับดูแผงครับ
สู้ๆนะวาสัน
นี่ครับ แผงครับใหม่ๆนะครับเนี่ยใหม่ๆเลยนะครับเนี่ยคันนี้ก็ต้องกราบประทานอภัย
ขอบคุณค่ะ อ๋อ
FC ด้วยนะครับที่เราไม่ได้
ไลน์ไม่ได้รีวิว
รีวิว นะครับเพราะว่ารถมาลูกค้าก็เจอสั่งจองเลยนะครับผม ครับต้องกราบประทานอภัยมากๆเลยนะครับอย่าทายไก่พอดี ไอ้ตัดผมมาใหม่ก็มอมบาง
พี่เขาถามว่า ZX 200-1ราคาจักบาทเท่าว่ามีเนาะ
ZX 2
200-1เราไม่มี
ยังไม่มีครับผมยังไม่มีครับ
ยังไม่มีจ้าป้าดเพื่อนอีคือแรงหลายแท้
นี่นะครับเรามาดูทางฝั่งของ ฝั่งทางปั๊มครับทางปั๊มงามๆเลยครับ
ยังก็อาย
ปั๊มสวยสดงดงาม ครับใหม่ๆเลย
ผมต้องติดต่อช่องทางใดครับผมอยู่เมืองนอกที่จะให้สอบถามนี่นะคะ inbox มาทาง Facebook เลย นะคะง่ายสุดนะคะ หรือ ID Line นะคะ ID 0858400788 จ้า inbox มาสอบถามทาง Facebook บางนาแทรคเตอร์ได้เลยนะคะ
อันนี้138 PS-8 นะครับพี่น้องอันนี้สวยสดมากพี่น้องครับสวยจริงๆนะครับคันนี้ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับนี่ คนซื้อแบบว่าลอยล้างเลยครับ
ยังไม่ได้ล้างนะคะ
นี่ครับ เห็นไหมครับ ดูครับใหม่ๆนะครับเนี่ย ครับ ยังอันนี้ยังไม่ได้
ล้างมือน้ำแน่เด้อ
นะครับอันนี้เรายังไม่ได้ล้างนะครับนี่ก็กำลังทำการ ตรวจเช็คระบบต่างๆให้คุณลูกค้านะครับก็จะมีเสริมฟิล์ม
พี่ปัทวีบอกว่าขอโทษครับที่โทรไปกลางรายการ
<laughs>
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรครับแล้วก็เรื่องไฟแนนซ์นะครับฝากถึงท่านพี่ไฟแนนซ์น่าจะมารับเอกสารพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะโทรหานะครับ
ค่ะ
ครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆนะครับเร่งให้ทุกคันครับแต่รถไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำรถรอเลยนะครับไม่มีปัญหา ครับเดี๋ยวเรามาดู100 SK 120 Mark Five Super นะครับ คันนี้นะครับเป็น
มันทำไมมัน
นะ
ย้อนแสง ขั้นนี้บอก
แม่แล้ว นี่คันนี้งามๆเลย
กล้องก่อน สวัสดีค่ะสำหรับ SK 120-3 หรือ Mark Five Super เนาะเป็นของพี่ศศิธรนะคะจะเดินทางไปจังหวัดขอนแก่นแอนแอนนะคะอุ้ยลูกค้าขอนแก่นเยอะเนาะช่วงนี้เนาะ
แมนครับอุ้ยไม่อยากไปว่าขอนแก่นค่ะ
อยากไปอยู่อยากไปเขาสวนกวาง
ไปไม่ได้หรอกงบบักพร้าวคนพันใหญ่
เอาเราติดตามสู่คลิปอยู่เด้อ
นะครับก็ตอนนี้นะครับก็ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับคุณลูกค้าให้เราถ่ายรูปแล้วก็สั่งจองผ่านไลน์นะครับเราก็ตรวจเช็คให้ท่านนะครับเต็มร้อยทุกคันนะครับท่านจะมาดูรถหรือว่าไม่มาดูนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างเราจัดหนักจัดเต็มให้ท่านไม่ต้องห่วงครับตัวนี้เรามาดูกันนะครับว่าบางนาทำอะไรให้ท่านมั่งนะครับก็โอ้อย่างที่จมโกงอย่างพี่น้อง นะครับ ระบบเอวนะครับเราก็ถอดแล้วก็ไปทำการซ่อมบำรุงให้ท่านเสร็จเรียบร้อยนะครับเอวนะครับเพราะว่ามาร์คไฟมันจะส่วนใหญ่เวลามามันจะโยกนะครับ เวลาทำงานจะโยก
โยกยังไงพี่โยกยังไง โยก
มันก็เอวมันนะครับเวลาขุดดินมันจะตึ๊ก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 อย่างนี้ครับเราก็ทำการนะครับยกลอยนะครับแล้วก็ reset ให้ท่านใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเอิร์ธเดี๋ยวน่าจะ
ลูกค้าคุณลูกค้าเอา
เดี๋ยวเราคุยกับลูกค้าก่อน
อ้ายข่อยสิเว้าถึกจังใด
ฮะ อ่ะ แล้วต่อเลยนะครับ
<laughs>
โอ้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมของระบบไฟนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นพวกชุดปลั๊ก ครับชุดปลั๊กน้ำมันต่างๆนะครับไอ้ปลั๊กของไอ้สายไฟต่างๆนะครับเราก็ถอดอันนี้จะเป็นกล่องนะครับ กล่องที่น้อยน่าจะเอาถอดมา reset ให้ใหม่แล้วมั้งครับอันนี้คือเป็นฐานของเขานี่ไงกล่องอยู่นี่ มาค่ะนะครับกล่องเราจะต้องถอดออกมาอย่างนี้นะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบแอร์
ครับ
นะครับอันนี้เราก็ต้องทำการล้างให้ท่านใหม่นะครับแล้วก็ดูตัวถังนะครับอันนี้จะเป็นถังโซล่าอันนี้ถอดล้างแล้วนะครับก็ระบบเครื่องยนต์นะครับเรามาดูระบบเครื่องยนต์ นะครับคันนี้เราจะไปกันแบบ
จวดจาดฟาดบึ้มนะคะ
จวดจ้าดฟาดบึ๊บนะครับดูปั๊ม เปิด
อะไรอ้าย
ปั๊มนี่บ
เดี๋ยวเด้อ
มีห้อยหัวเลย นี่ครับยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับปั๊มเห็นไหมครับ แทนนะครับบอกประชาสัมพันธ์ไปถึงลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ปั๊มโซล่านะครับบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับ ทำการตรวจเช็คให้ท่านทุกคันนะครับ
ค่ะ
สำหรับมาร์คไฟนะครับถ้าเราตรวจสอบมาแล้วว่าเราเครื่องไม่ได้แรงบิดไม่ถึงครับเราทำการ ถอดปั๊มโซล่านะครับไปเซตให้ท่านใหม่เลยไปเช็คปั๊มพี่น้องนะครับแล้วก็ระบบความร้อนหม้อน้ำนี่ล้างใหม่ครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
หม้อน้ำล้างใหม่นะครับอุปกรณ์ต่างๆ
บางบ่อสมุทรปราการชมอยู่ครับอยู่บางบ่อเองใกล้ๆนะคะ
ใกล้ๆครับแล้วก็
ยังไง
ถ้าเราถ่ายน้ำมันออกมาแล้วนะครับน้ำมันต่ำกว่าระดับ นะครับซีลกรุ๊ปรั่วแน่นอนครับเปลี่ยนเลยนะครับเกียร์ท่านเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ อันนี้ จะเป็น ตัวเดินนะครับเราจะถอดมาอันนี้เป็นมอเตอร์ คันเร่งนะครับเพราะว่าเวลาเราไป ถอดปั๊มโซล่าต้องถอดมอเตอร์คันเร่งนะครับส่วนระบบ ต่างๆเทอร์โบเราก็ต้องทำการตรวจเช็คให้ท่านนะครับไม่ต้องห่วงนะครับต่อไปก็จะทำการ เสริมให้นะครับแล้วก็ <coughs> นะครับนี่เรามาดู นะครับระบบต่างๆนะครับเราก็ต้องถอดทำการตรวจเช็คให้ท่าน นะครับอันนี้ต้องถอดเปลี่ยนซีลให้ท่านเสร็จสับเรียบร้อยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับอันไหนไม่ดีใช่เช็คใหม่หมด
เช็คใหม่หมดคันราคาตามคลิปเลยใช่ไหมครับใช่ครับ
ใช่ครับอันนี้คือราคาตรวจเช็คให้ท่านใหม่ นะครับเดี๋ยวเราจะไปดู
จักบาทจักบาทมาร์คไฟคันนี้จักบาท
คันนี้โอ้ตัวนี้โอ้รายการมาแล้วมา
ถ้ามาร์คไฟส่วนมากก็มาล้านสี่ล้านห้าเนาะ
ใช่ครับก็อยู่ในราคานี้นะครับก็ทำการตรวจเช็คให้ท่านใหม่นะครับเดี๋ยวจะ
ล้านสี่
วันที่ช่างเขาเริ่มประกอบนะครับเดี๋ยวจะพาพี่ๆน้องๆนะครับมาดูกันอีกทีนะครับสำหรับวันนี้พี่คิดกับลูกค้าทา
โอเคเดี๋ยวถือให้หน่อยอ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับพี่ที่บอกว่าอยู่ต่างประเทศนะคะก็สามารถ
ครับผม
inbox มาสอบถามได้ทางข้อความของ Facebook ก็ได้เนาะ
มันคือขาวแท้
เอาอยู่แต่ห้องเด้ปีใหม่น่ะ
บอก ปีใหม่พี่เอาวันนี้เมียบ้านบ่
บอ
ไปยังลุงมาให้เมีย
เขาเจ้ายานโควิด นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมด้วยนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวอันนี้เราจะไปอัปเดตลง YouTube ด้วย
ครับผม
สำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือชื่นชอบรถขุดนำเข้าแท้จากญี่ปุ่นนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ
ครับผม
เปิดทำการแล้วนะคะ
ครับ
0858400788 นะคะ
คือบอกเบอร์เจ้าของขึ้นก่อน
และ 0829193748 นะจ๊ะ
นะครับเบอร์แรกที่เปิดทำการ9 โมงถึง
5 โมงเย็น5โมงเย็นจ้ะ
บ่าย 3ครับส่วนเบอร์ที่2ครับเปิดทำการ6 โมงเย็นถึง
24 ชั่วโมงค่ะ
24 ชั่วโมง
โอเคนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่อง YouTube ของพวกเรานะคะ
ครับผม
ช่องรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะคะ
ครับ ครับผม
ส่วนวันนี้ต้องขอลาทุกๆท่านไปก่อนพร้อมกับสวัสดีปีใหม่ 2564 นะคะ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเราปิดให้
บ๊ายบายครับ